หนึ่งในอนิเมะที่ผมยังชื่นชอบและย้อนกลับไปดูอยู่บ่อยๆ ก็คงจะเป็น Suzumiya Haruhi ด้วยองค์ประกอบของตัวเนื้อเรื่องเคมี character หรือจะอะไรก็ตาม ผมว่ามันสนุกดีอะ ความแปลกใหม่ของผมณตอนนั้นนะ ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้มันแนว Suzumiya Haruhi เนี่ยมันเยอะแล้วล่ะ แต่สำหรับผมตอนนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆ เพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบอนิเมะแนวที่มัน แบบรักกันตรงๆอ่ะ เข้าใจใช่ไหม ผมไม่ได้ชอบแบบโอ๊ยเดินมาแล้วแบบโอ๊ยฉันรักเธอแล้วก็คบกันแล้วก็อะไรแบบนี้ อันนี้คือความชอบส่วนตัวของผม ผมไม่ได้ชอบแนวนั้น เออ แต่ว่าซูซูมิยะมันต่างออกไป โดยตัวละครอย่างฮารุฮิเนี่ย มีสิ่งที่โคตรน่าค้นหา เพราะตลอดระยะเวลาที่ผมดูเนี่ย มันจะมีแต่คำถามเกิดขึ้นมาว่า สรุปแล้วไอ้ที่เขาพูดกันว่าซูซูมิยะฮารุฮิหรือนางเอกของเรา มันมีพลังระดับพระเจ้า หรือจะบอกว่าเป็นตัวบั๊กแห่งจักรวาลเนี่ยก็คงจะไม่ผิดหรอก มันจริงหรือเปล่า คือทุกครั้งที่ผมดูผมก็รู้สึกว่ามันจริงไหม มันจริงหรือเปล่า คือในเรื่องมันก็ไม่ได้มีฉากแอคชั่นน่าจดจำอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะ ถึงแม้ว่าตอนแรกๆเนี่ย มันจะมีฉากแอคชั่นก็ตาม แต่หลังจากนั้นมันก็ออกไปในแนวพูดคุยซะส่วนใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้น่าเบื่อสำหรับผม แต่สิ่งที่เกลียดที่สุดเนี่ยใน Suzumiya Haruhi ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนอื่นเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็คงเป็นประเด็นของการวนลูปในอนิเมะมีเยอะนะ วิธีการวนลูปเนี่ย เพราะว่าการวนลูปมันช่วยให้ เขาเรียกว่าไงเดียถ้าเกิดว่าอนิเมะเรื่องนั้นมันมีมังงะมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันจะทำให้ทางทีวีเนี่ย ฉายไปแล้วก็ไล่ตามต้นฉบับไม่ทัน ซึ่งแต่ก่อนมันก็จะใช้วิธีนี้กันเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเรื่องของ time skip หรือสอดแทรกเนื้อหาใหม่เข้าไปในช่วงหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตามต้นฉบับไม่ทันจนเกินไป แต่สำหรับ Suzumiya Haruhi เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ผมเป็นเหตุการณ์ฤดูร้อน ที่เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับการติดห้วงเวลา ใช่ คือถ้าเป็นเรื่องอื่นมันก็อาจจะกลายเป็นอีเวนต์ใหม่ใช่ไหมมีเนื้อเรื่องเพิ่มเข้ามา แต่จากที่ผมจำได้เนี่ยเหมือนจะประมาณ สาม หรือ หก ตอนเนี่ยแหละนะครับ ใน เรื่องนี้ มันวนอยู่ฉากเดิมแล้ว คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ เหมือนคุณดูเรื่องเดิม อี พี เดิมวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ สามถึงหก ตอนอ่ะ จนมาทำให้แฟนคลับ Suzumiya Haruhi ณตอนนั้นน่ะไม่พอใจอย่าว่าแต่เขาไม่พอใจเลยผมเองก็ไม่พอใจเพราะผมงงมากว่าทำไปเพื่ออะไร แต่ถ้าตัดเรื่องของวนลูปแบบนั้นออกไปเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะเพราะผมมองว่ามันเป็นการ์ตูนที่สนุกดีอะอนิเมะที่เข้าถึงได้ไม่ยาก มีอะไรให้ลุ้นแล้วก็ชวนคิดอยู่บ่อยๆ แต่มันเสียอย่างเดียวแหละ ติดตรงไอ้วนลูปเนี่ยแหละ ไม่รู้จะวนทำไม วนเพื่ออะไรแล้ววน <laughs> ไม่ได้ตอนเดียวนะเออถ้าสักวนสักตอนหนึ่งสองตอนผมยังเข้าใจนี่วนสามตอนไม่ก็หกตอนน่ะมันเยอะนะ เอาจริงเยอะมากวนฉากเดิม คือถ้าเกิดวนแล้วมันมีอย่างอื่นเปลี่ยนอ่ะเข้าใจได้ครับอ่ะเสื้อผ้าตัวละคร แนวทางการเดิน แนวเส้นเนื้อเรื่องอ่ะเข้าใจได้แต่ มันมันเหมือนเดิมอะ แล้วกว่าที่เนื้อเรื่องจะกลับเข้ามาสู่ ไทม์ไลน์ปกติ มันก็ชวนเบื่อไปแล้วอะคุณคุณเข้าใจ feel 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 แบบประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ดูหนึ่งครั้งมาตอนนั้นเนี่ย แล้วคุณจะต้องดูซ้ำกันอย่างเงี้ยประมาณ สามอาทิตย์ไม่ก็หกอาทิตย์อะ ไม่คงโคตรน่าเบื่อเบื่อเบื่อมากนะ มันเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อมากฉะนั้นบอกเลยว่า โอเค ถ้าจะเกลียดก็ไม่แปลกแต่มันก็ไม่ได้เกลียดถึงขั้นที่ว่าดู ไม่ได้แค่ว่าถ้าคุณคิดจะไปดูก็ให้เตรียม รับมือกับฉากพวกนี้ไว้หน่อยแล้วกันเพราะมันจะมีอยู่แค่ช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องดูเลยก็ได้เพราะทุกตอนเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับไอ้ช่วงวนลูปอะนะ อ่า เอาเป็นว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ใช่เลยหรอกผมอยากจะลองเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปใหม่นะครับเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะอาจจะเป็น เล่าประวัติ ปูมหลังความเป็นมาของตัวละครนั้นๆนะครับผมก็เลยจะลองเริ่มจากอนิเมะที่ผมชอบอย่าง Suzumiya Haruhi ดูถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงก็ลองติชมกันเข้ามาแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ